ดูค่ะ วันนี้เมียมาทำอะไร วันหยุดเมียก็มาเก็บหอยค่ะ เก็บหอยนะคะ แม่ย่าบอก ผัวบ่อยู่ก็ออกมาเก็บ เฮ็ดแทนผัวท่า ซ้ำผัวออกมา ซ้ำเธอออกมา เมียเมยใกล้สิตายก็อย่ามัน ดูนะคะ ดูไว้นะคะ เบิ่งเด้อ คุณผัวเอ้ย นี่ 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 เบิ่งเด้อ ไกลสุดหูสุดตา เก็บหอยก็มีแล้ว หอยก็หลายกะด้อ ลึกแล้ว คิดฮอดเด้ผัวเอ้ย บ่เลยสิออกมาเด้ จักหน่อยเมียก็ตายปะแล้วนี่ เมื่อยอยู่เด้นี่ ห่วย คิดฮอดนี่ บ่มีไผอยู่ข้างๆ นี่ เบิ่งไว้เด้อคุณผัวเด้อ อย่าบอกว่าเมียอยู่ซื่อๆ ใด พูดแล้ว โอ้ โอ้ เก็บค่ะ เก็บแล้วก็เก็บ มีแต่หอย คุณนะ หลายกะด้อปีนี้นะ มีแต่หอยเชอรี่ ฉันถ่ายไว้เธอเบิ่งเด้อเนี่ยเด้อ เธอเบิ่งเด้อ ฉันย่าง 20 รอบ ยังบ่โถ พิลึกกว่าหน้าแล้ว พิลึกกว่าหน้าผัวฉันแล้ว นี่นะคะ ผลงานของดิฉัน ย่างอ้อม 10 รอบก็ยังบ่แล้ว คิดฮอดบ้านบ่ คิดฮอดบ้านก็อดเอาเด้อเฒ่าเด้อ เนี่ย เดี๋ยวเมย์ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก่อน เดี๋ยวก็ได้ออกมาละล่ะ หอย